สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะโปร่งใสตลอดทั้งวันเลยค่ะ แต่พอช่วงยามเย็น ก็มีลมพัดเย็นสบาย ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกที่ มีความสุข สบายกันทุกคนด้วยนะคะ และวันนี้มีพันไม้สวยๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนเห็นแล้ว จะต้องนึกรักกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ละค่ะ พันไม้ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ เขามีชื่อว่า ต้นคล้าหยกมณีค่ะ ต้นคล้าหยกมณีจะเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ค่อนข้างแน่น มีเง่าอยู่ใต้ดินค่ะ จะเจริญเติบโตเป็นกอ ทำให้มีทรงพุ่มสวยงามนะคะ และเขาจะมีลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับกันค่ะ เป็นรูปไข่ แกมรูปรี ปลายใบมนมีติ่งแหลมเล็กน้อยค่ะ ลักษณะใบเขาจะมีความสวย และให้ติ่งแหลมเหมือนกันทุกใบเลยนะคะ เขาจะมีโคนใบมนถึงศอก มีแผ่นใบหนา และมีลวดลายของพื้นใบที่ให้สีเขียวอ่อน และถูกแต่งแต้มด้วยเส้นสีเขียวเข้มค่ะ เหมือนงานวาดเขียนเลยนะคะ สีเขียวเข้มเขาก็ค่อนข้างจะจับกันเป็นคู่ สลับกันเล็กน้อย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยค่ะ แผ่นใบด้านหลังเขาก็จะเป็นพื้นเรียบนะคะ และเมื่ออยู่กับแสงแดด จะสะท้อนให้เห็นลวดลายเลยค่ะ ถ้าใครชอบพันไม้ที่ให้ใบเป็นสีเขียวอ่อน และแต้มด้วยสีเขียวเข้ม ก็ต้องค้าหยกมณีเลยนะคะ อยากให้ทุกคนจำชื่อและลายของเขาไว้เพื่อสะดวกในการเลือกซื้อและจัดหานะคะ เนื่องจากว่าค้าหยกมณีเขาค่อนข้างจะมีลายคล้ายกับค้ามะลายแค้และค้าเสือโคร่งค่ะ ลายเขาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะ ดูทรงพุ่มเขาสิคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ค่อนข้างจะสวยทุกมุมเลยค่ะ สวยเด่น น่ามีไว้ ขอแนะนำว่ามีเก็บไว้สักต้นนะคะ เขาสวยจริงๆเลยค่ะ ส่วนเส้นกลางใบจะเป็นร่องสีเขียวอมม่วงแดงเล็กน้อยนะคะ เราแทบจะไม่สังเกตกันเลยค่ะ นี่ใบอ่อนเขาก็ให้สีเขียวแบบอ่อนนวลตามากๆเลยนะคะ และเขาจะมีกาบหุ้มตลอดแนวต้นเลยนะคะ เขาให้ลวดลายได้สวยเลอค่ามากๆเลยค่ะ น่าเป็นเจ้าของ ดูพุ่มเขาสวยเด่น ตามหากันมาเลยนะคะทุกคน มุมนี้เขาก็ให้พุ่มได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อดอกแบบช่อเชิงรถที่ปลายกิ่งค่ะ จะให้ดอกสีขาวนะคะ ค้าหยกมณีก็เหมือนค้า ทั่วๆไปค่ะ เขาจะชอบดินร่วนปนทราย ซึ่งทำให้ระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำปริมาณมาก และชอบแสงแดดรำไรนะคะ การขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการ แบ่งเง่าแยกกอแยกหน่อค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับเรานะคะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเขาเหมาะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับ ไม่ว่าจะอยู่ในกระถางหรือจัดสวน ก็งามตาทั้งนั้นนะคะ เพราะลวดลายใบเขาเป็นจุดเด่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รับรอง คุ้มค่ามากเลยค่ะ ต้นค้ามณี ต้นค้าหยกมณี เขาเหมาะที่จะปลูกเป็นไม้มงคล ในบ้านเรือน เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ คุ้มครองปกป้องรักษา มีเมตตามหานิยมค่ะ และถ้าท่านใดปลูกเป็นไม้ มงคลเพื่อการค้าก็จะทำให้ ค้าขายร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองนะคะ เขาให้ใบที่สวยงาม และความหมายชื่อก็เป็นสิริมงคล เหมาะที่จะเก็บไว้ในบ้านเรือนเรานะคะ ให้ดูลายใบชัดๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้ที่เอามาฝากกันจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยก็ขอให้ทุกคน ได้มีข้อมูลเก็บไว้ จะได้รู้จักว่า ต้นค้าหยกมณีเขามีลวดลายแบบไหน จะได้ซื้อหากันได้ ถูกต้องและสบายใจกันนะคะ โอเคค่ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ฝากคล้าหยกมณีไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย